วันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับในการลง คลิป Reels นะครับใน Facebook นะครับ ก็ไม่ยากนะครับเราก็เข้าไปที่
พ่อเก็บมาได้
Reels นะครับแล้วก็เลือกวิดีโอคลิปที่ต้องการนะครับ
เขามาเยี่ยมบ้านเรา เดี๋ยวก็ปล่อยเขากลับละ เราไม่ได้จับเข้ามาเขาบินมาหาเราเอง
แล้วก็ พิมพ์นะครับ
ใช่ค่ะ
หัวข้อ
พ่อเห็นมันอยู่ตรงไหน
ที่จะไปโชว์ในวิดีโอนะครับ
เขาบินมาที่หน้าร้านค่ะ
เพราะว่าเวลา
แล้วพ่อก็สงสาร
คนเข้ามาชมวิดีโอนะครับเขาจะได้
ใช่
พ่อเขาก็เหมือนกัน
รู้ว่าเขากำลังดูอะไรอยู่นะครับ
ใช่
ทำไม
เออ
เราเหมือนลูก
นกอะไรเอ่ยนะครับ
พ่อเก็บมาได้
ตรงนี้ก็เป็นคลิป
เขามาเยี่ยมบ้านเรา
นก
เดี๋ยวก็ปล่อย
กับลูกๆนะครับ <laughs> แล้วเราก็ไป เลือกเพลงนะครับ ที่เราจะใส่ในคลิปวิดีโอสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับเพิ่มลด
แล้วพ่อก็สงสารมัน
ระดับเสียงได้นะครับว่าเราต้องการ
เพราะเขาก็เหมือนกัน
ที่จะให้เสียงพูด
ทำไมเราเหมือน
นะครับ
ใช่ค่ะ
ดังกว่าเสียงเพลงหรือเปล่านะครับ
พ่อเห็นมันอยู่
แล้วก็สามารถใส่
เขาบินมาที่หน้าร้านค่ะ
เราเรียกว่า สติ๊กเกอร์นะครับ
แล้วพ่อก็สงสารมันใช่ไหม
ใช
ลงไป่ในคลิปได้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ที่สำคัญก็เพื่อนๆสามารถใส่ แฮชแท็กนะครับ ในวิดีโอคลิป Reels ของตัวเองได้นะครับ ก็เป็นคำที่ทุกคนค้นหานะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถโพสต์นะครับ ดาวน์โหลดคลิปได้เลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปดูที่ Reels ของเราได้เลยนะครับ คลิปก็มาแล้วนะครับ
พ่อเก็บมาได้
ง่ายๆแค่นี้นะครับ
เขามาเยี่ยมบ้านเรา
แล้วที่สำคัญก็เป็นส่วนของคอนเทนต์แล้วครับ
เขากลับละ เราไม่ได้จับ เขาบินมาหาเราเอง
ว่าเราจะทำคอนเทนต์ได้โดดได้ปัง ส่วนวิธีการทำคอนเทนต์ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะมาสอน ยังไงฝากกดติดตามนะครับ
พ่อเก็บมาได้
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เขามาเยี่ยมบ้านเรา
ความรู้แบบนี้ก็มีแบ่งปันกันฟรีๆนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆ เผื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สร้างรายได้ครับสวัสดีครับ